โรงเรียนบ้านไร่จันดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1 การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านไร่จันดี ตระหนักและเห็นความสำคัญในการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1 ได้ร่วมกันดำเนินการตาม 8 ประเด็นพื้นฐานสำคัญวันเปิดภาคเรียน ให้มีความเรียบร้อย มีคุณภาพ พร้อมต้อนรับนักเรียนในวันเปิดภาคเรียน โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ยิ้มรับและคัดกรองอย่างอบอุ่น 2. หนุนเสริมกำลังใจ ห่วงใย เฝ้าระวัง โรงเรียนได้ดำเนินการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียนทุกพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงหรือมุมอับของโรงเรียน 3. ประสานพลัง สร้างสรรค์การเรียนรู้ Active Learning 4. ดูแลจัดการอาหารกลางวัน อิ่ม อร่อย 5. ปฏิบัติบ่อยๆ คอยตรวจสุขภาพอนามัย 6. ใช้สื่อการสอน อุปกรณ์ และมีนวัตกรรม 7. เน้นย้ำการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น 8. การรับส่งนักเรียนกลับบ้านอย่างปลอดภัย โรงเรียนได้มีการจัดครูเวรพานักเรียนข้ามถนน บริเวณหน้าประตูทางเข้าออกโรงเรียน เพื่อดูแลนักเรียนที่จำเป็นต้องข้ามถนนกลับบ้านในทุกวัน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านไร่จันดี ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้มีความพร้อม สวยงาม สะอาด เช่น ทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน โรงอาหาร กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ดำเนินการตรวจสอบเครื่องมือ อุปกรณ์ไฟส่องสว่าง กล้องวงจรปิด ระบบน้ำประปา เครื่องกรองน้ำดื่ม พัดลมในแต่ละห้องเรียน รวมทั้งบริเวณโดยรอบโรงเรียนให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้ร่วมกันดำเนินการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาเทคโนโลยีภายในห้องเรียน ให้มีความทันสมัย และเอื้อต่อการเรียนการสอนของครูและนักเรียน ด้านบุคลากร โรงเรียนได้ประชุมวางแผนจัดเตรียมอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเพียงพอต่อความต้องการอยู่เสมอ ด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้ตรวจตรา ตรวจสอบจุดที่มีความเสี่ยง โดยการซ่อมแซมให้เกิดความเรียบร้อยและปลอดภัย มีการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ เป็นการป้องกันอุบัติเหตุต้นไม้โค่นล้ม หากเกิดพายุฤดูร้อน จัดเตรียมแผนเผชิญเหตุของโรงเรียน และตรวจสอบถังดับเพลิง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อีกทั้งยังได้ดำเนินการตามโครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีการปรับปรุง ซ่อมแซม ทำความสะอาดห้องน้ำห้องสุขา ให้ถูกสุขลักษณะ น่าใช้งาน ให้ครูและนักเรียนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยจำแนกออกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ด้วยการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านไร่จันดี ร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรดี มีคุณภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายที่ส่งเสริมผู้เรียน เกิดการเรียนรู้ดี มีความสุข และนำไปสู่จุดมุ่งหมายความสำเร็จสูงสุด ตามเป้าหมายของโรงเรียน คือ การศึกษาดี มีสัมฤทธิ์ผล และพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ สร้างคนเก่ง คนดี ออกสู่ชุมชนและสังคมสืบต่อไป